เบนกระเตรียมนะคะกะละมังนะคะใส่น้ำนะคะแล้วก็มีดอกจอกนะคะแล้วก็สลายพุ่งชะโดนะคะในการที่จะเอาน้องหอยเชอรี่สีทองของเฮานะคะมาอนุบาลนะคะนี่เพื่อนๆนี่ฟักอย่างดีเลยนะคะไข่แบบว่าสมบูรณ์มากๆเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะในเพจแหนแดงอุดรเนาะวันนี้เบนกับจะพาทุกคนนะคะมาเบิ่งวิธีการฟักนะคะเบาะ ไข่หอย เชอรี่สีทองนะคะแล้วก็ หลังจากเพิ่นฟักโตเราจะเอาไปอนุบาลจังไดนะคะวันนี้เบนก็จะพาทุกคนนะคะมาเบิ่งนะคะวิธีของเบนเลยนะคะหลักๆเลยเนาะเบนก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะหลังจากเก็บไข่หอยเชอรี่สีทองมาแล้วเบนก็จะมาวางใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะถ่ายเพิ่นฟักโตนะคะเห็นไหมคะนี่ แล้วเบนก็จะเตรียมน้ำนะคะแล้วก็ใส่สาหร่ายผงชะโดแล้วก็ดอกจอกไว้แล้วเราก็จะเอาไปลงกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งขั้นตอนการอนุบาลนะคะเอาลงน้ำนะคะว่าเฮ็ดจังไดเนาะเพื่อนๆ
เบนกระเตรียมนะคะกะละมังนะคะใส่น้ำนะคะแล้วก็มีดอกจอกนะคะแล้วก็สลายพุ่งชะโดนะคะในการที่จะเอาน้องหอยเชอรี่สีทองของเฮานะคะมาอนุบาลนะคะนี่เพื่อนๆนี่ฟักอย่างดีเลยนะคะไข่แบบว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะเบนก็จะหยิบนะคะทั้งกระดาษทิชชู่นะคะ นี่นะคะ หยิบทั้งกระดาษทิชชู่ขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่อยๆนะย่านเหียนะคะ เบนก็จะวางลงแบบนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องวางลงหมดเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิคอยแบบว่าไตนะคะไตออกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะไอ้โตใดไอ้ไข่ที่ทุกคนเห็นว่าในฟักนี่คือแก่หมดแล้วนะคะเฮาซอยเพิ่นได้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเบนจะพาเฮ็ดวิธีซอยเพิ่นนะคะซอยเพิ่นนี่นะคะเฮากะจับเพิ่นนะคะจับเพิ่นมาจั่งซี้เนาะแล้วเฮาก็มาบีกับน้ำแบบนี้นะคะนี่ นะคะบีกับน้ำเนาะ นี่ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะตูเพิ่นไหลเฮาก็ซอยนะคะ มันเป็นทำคลอดนะคะช่วยเขาทำคลอดเนาะ นี่นะคะ นี่ เราจะซอยนะคะ จะซอยเพิ่นนะคะซอยประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะ ก็จะมี นะคะ นี่นะคะแล้วก็จะซอยเพิ่นนะคะ ซอยแบบนี้เลยเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ซอยบ่ต้องย่านเพิ่นเจ็บนะคะ เดี๋ยวประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะเบนก็จะมาทายน้ำนะเพื่อนๆจะทายน้ำนะคะเพราะว่าเปลือกไข่หลายเนาะย่านน้ำเสียนะคะอาทิตย์หน้าเบนก็จะมาเปลี่ยนนะคะ เบนก็จะเฮ็ดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ นะคะเดี๋ยวเพื่อนก็สิไต่ออกของเพื่อนเองนะคะ ที่นี่เนาะ ซอยเพิ่นฟักนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเพื่อนก็จะเดินออกของเพื่อนเองนะคะเพื่อนๆ ก็เฮ็ดตามเทคนิคที่เบิ่งนำเพื่อนๆเพิ่นมานะคะลองผิดลองถูกนะคะ ก็ลองเฮ็ดนะคะ อันใดเพิ่นว่าดีเฮาก็ลองก่อนนะคะเพื่อนๆบ่เป็นหยังเนาะ นี่เฮาก็ลองเฮ็ดไปตามเฮาก็ว่ามันสูตรเฮาแหละที่นี่มันแม่นแล้วเฮาก็ค่อยเฮ็ดยาวๆนะคะเห็นบ่คะเดี๋ยวเพิ่นก็สิย่างไปของเพื่อนเองนะคะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ นี่เนาะก็จะเสร็จเดี๋ยวมาเดี๋ยวเพิ่นก็สิไต่ออกจากกระดาษทิชชู่นะคะมันก็จะดูดกินทิชชู่นี่แหละค่ะเป็นอาหารเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เบนเอาไว้ได้ประมาณหามือแล้วนะคะเดี๋ยวครบอาทิตย์เบนจะมาเปลี่ยนน้ำนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็ อาทิตย์กว่านะคะอันนี้อาทิตย์กว่าเนาะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอาทิตย์กว่า เขาก็จะอนุบาลไว้อย่างสี่นะคะลักษณะนะคะหมองอนุบาลเนาะ จะอนุบาลไว้แบบนี้นะคะนี่ อันนี้ก็ตัวโตแล้วนะคะเพราะว่าแล้วแต่ไข่เนาะไข่แต่ละชุดมันก็ฟักไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆอันนี้มันก็จะใส่แหนแดงนะคะแล้วก็จะมีลูกหอยเกาะตามสาหร่ายพุงชโดนะคะแล้วแต่ไซส์รุ่นเนาะบางรุ่นก็ เราก็จะเอามาลงน้อยตัวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะนี่อันนี้ก็จะเยอะเนาะนี่ กินดูดกินนะคะ เยอะค่ะเยอะเยอะมากยังไม่ได้ให้อาหารนะเพื่อนๆเบนยังไม่ได้ให้อาหารนะคะก็มีตายบ้างนะคะแต่ก็ มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะนี่เอากระทายน้ำอาทิตย์ละเทื่อเนาะเบนกระทายน้ำนะคะก็จะไว้ประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ ก็มีตายบ้างเป็นธรรมดาเนาะ เวลาเขาเปลี่ยนน้ำทายน้ำอย่างสินะคะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ค่ะก็จะเยอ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 ะมากนะคะ นี่ค่ะเยอะมาก อันนี้เดี๋ยวเพิ่นก็ถึกน้ำเดี๋ยวเพิ่นก็สิไต่ของเพิ่นไปเองนะคะนี่ค่ะโอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบนด้วยนะคะวันนี้เบนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย